รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมายแต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปีมนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับวันนี้คุณโจ้นั้นกำลังจะเตรียมปิดเกมในสมัยที่ 16 กันแล้วครับมาชมกันว่ารหัสต่อไปนี้แชมป์จะปิดเกมรับเงินกองกลางมูลค่า 6,000 บาทไปได้หรือไม่ครับ
Davinci ขอ4พยางค์ รหัสภาพมาครับ
ทีมสตีลมาแล้วค่ะหมายเลข 11 ค่ะ
4 พยางค์ครับ
จะมาถึงหรือเปล่า
5 วินาที โจครับ
เดานะครับ สถานบันเทิงครับ
ไม่ใช่ครับ เหลืออีก3วิคุณต้นกดไหม มีทีมสตีลที่กดไว้เบอร์11คุณอะไรคะ
ปอนด์ค่ะ
เพิ่งมานั่งด้วยนะคะ คุณปอตอบว่า
สถานภาพ
สถานภาพ ดีขึ้นเยอะเพราะรับไป 3,000 ครับผม
โอ้โห เพิ่งมานั่งเดี๋ยวนี้เลยอะ
โอ้โห ภาพแรกคือพี่เสือก็สอเสือ
ค่ะ
แล้วก็ฐาน แล้วก็ภาพแต่ภาพสุดท้ายบอกไม่เอาไม่เอก
ค่ะ
ฐานก็เลยกลายเป็นฐาน
ฐาน
นะครับรวมสอฐานภาพสถานภาพ เก่งมากครับ
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณต้นด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะคุณต้นค่ะ
โอ้โหตอนนี้ ต้องบอกเลยว่า ไม่มีอะไรฉุดเขาอยู่จริงๆถอดรหัสไม่ได้ก็ยังมีคนมาปิดจ็อบให้
ค่ะ นั่นสิ
เขาได้เป็นแชมป์ต่อไปอีกหนึ่งสมัย ต้องบอกเลยว่าโอกาสแบบนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้สำหรับทุกคนพวกเราทุกคนที่สมัครนะฮะที่ท่านผู้ชมที่ดูอยู่สมัครเข้ามาที่ดาวินชี
ค่ะ
ฝึกเอาไว้ให้ดีโอกาส สามารถเป็นของคุณได้ไม่ยากเอาแค่5สมัยแรก Air Carrier ก็รออยู่
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงพี่ๆเพื่อนๆชาวแท็กซี่ตอนนี้ก็มีช่องทางที่ให้มาร่วมสนุกกันในดาวินชีได้ง่ายๆนะครับกับการที่คุณไปใช้บริการสถานีบริการ LPG ของ PT ตามสถานี นะบริการ LPG PT ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ไปจุดนี้เมื่อไหร่สมัคร Max Card ฮะหรือว่าถ้ามีอยู่แล้วก็ยิ่งดีแล้วขอสมัครเพื่อมาแข่งขันกับเราในเกมถอดรหัสดาวินชีได้เลย และไม่แน่คุณอาจจะได้มีลุ้นอย่างคุณโจ้ที่ตอนนี้เหลืออีกแค่3สมัยเท่านั้นเอง
ค่ะ ครั้งที่แล้วต้องบอกว่าคุณโจ้เนี่ยเป็นหนึ่งในจตุรเทพคนสุดท้ายที่เชียร์ส่งลงไป แต่วันนี้เชียร์มากับกองใหม่ค่ะ3ทหารเสือค่ะ3ทหารเสือที่เชียร์จะส่งลงไปนะคะจากอันดับ3ก่อนนี้จะเป็นใครจะทำให้เขาอยู่ที่สมัยนี้หรือไม่นะคะ แรนดอมกันเลยค่ะ นี่
เลขที่ออกครับเบอร์7ครับ
เสือเอก เสือเอกคะ
ครับ
คุณทำผลงานไว้ดีมากบนที่นั่งในส่วนของสตีลแห่งนี้
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกเขาก่อนไหมคะก่อนที่จะไปยืนอยู่ข้างๆกันเลย
ขอสัก5 วิได้ไหมครับ3 วิมันน้อยไป
เฮ้ย5 วินี่คือไม่ใช่เราต้องตอบนะ ขอให้โชคดีค่ะไปลุ้นกันเลยค่ะว่าใครจะชนะค่ะ
เชิญครับ สวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมสตีลมาแล้ว
ค่ะ
3,000 และแล้วก็เป็นหนึ่งใน3ทหารเสือสุดท้ายนะครับของน้องเชียร์ก่อนที่จะไปถึงสมัยที่
ใช่
20 ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณเอกครับ
ผมเป็นนักดนตรีครับ
เป็นนักดนตรี
ประจำอยู่ที่ โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงครับ
โอ้โหสุดยอด นี้ดนตรีไทยเลยได้หมดเลย
ครับ
เก่งมากดูดาวินชีบ่อยไหมครับ
ว้าว
ก็เกือบ100 เทปอะครับ
เกือบ100 เทปฝึกเพื่อที่จะมาแข่งในวันนี้
ครับ
แล้วต้องมาเจอกับแชมป์โจ้รู้สึกไงบ้างครับสมศักดิ์ศรีไหม
เขาเก่งกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยครับ
เก่งกว่าที่คิดไว้เยอะ
แต่บอกได้เลยคนนี้ไม่ธรรมดาเกือบ100 เทปที่เขาดูนะพี่คิด หลับไป99เทปนะคะ
เฮ้ย
ที่เหลือเนี่ยหลับตาก็ถอดรหัสได้
บ้าไม่มี อ๋อหลับตาก็ถอดรหัสได้
เบอร์นี้เลยบอกได้เลย
นะก็แน่นอนเพราะว่าเรามีรหัสเสียงด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับดาวินชีใส่ให้คนละ 10,000 ครับและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง
พวกเราปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่อีกสักครั้งค่ะ
ดาวินชีขอ3พยางค์ รหัสภาพมาครับ 3 พยางค์ครับ
ได้ไหมคะทีมสตีล
เบอร์ 3กดแล้วนะครับ
มาแล้ว
ไม่มีใครใช้สิทธิ์ครับเชิญครับเชียร์
นี่ หมายเลข3คุณต้นน้ำมั่นใจไหมคะ
ประมาณนึงลองดูครับ
ประมาณหนึ่งอ่ะลองดูนะตอบว่า
งูกินหางครับ
งูกินหาง รับไป 2,000 ครับ
นี่ โอ้โหอย่าเว้นนานสิคะพี่ใจไม่ค่อยดี
มีงูมาหลอก มีงูมาหลอกว่าจะไม่ใช่งูแต่คืองูเพราะว่างา กับงองูงางที่กำลังกินหูงางกินหูงูกิน
ค่ะ กิน โอ้
หาง สุดยอดครับ
มาละมาละถึงหมู่บ้านสติลดิฉันละ
เสียไปเลยข้อแรก มันตื่นเต้นขึ้นหรือว่ายังไงครับ
ตื่นเต้นขึ้นครับ
ตื่นเต้นขึ้นไหม
ตื่นเต้นขึ้นครับ
สำหรับคุณเอกตื่นเต้นแน่นอนเพราะเพิ่งลงมา
ครับ
ถือว่าไม่เป็นไรครับเขาเรียกว่าเสียค่าวิชาไป
<laughs>
นะฮะแต่มีคนไปคอยตะคุบอยู่ข้างหลังนะคุณต้นน้ำได้ไปเรียบร้อย นะครับถึง 2,000 เลยทีเดียว อ่ะสู้กันใหม่ครับคนละ 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
พักนอกบ้าน เหม็นของสด พักนอกบ้าน เหม็นของสด
โจครับ
ค้างคาวครับ
ค้างคาวถูกต้องครับ
นี่ก็กดไวเหมือนกันนะพี่ หมายเลข 12 ดิฉัน
ตบได้เร็วเหมือนกัน นี่คือ ถอดรหัสไปไม่ใช่แบบว่ารอฟังจนจบแล้วค่อยถอดไปในขณะที่ฟังเสียงเลย
ค่ะ
นะครับ พักนอกบ้านคือการ
ค้าง
ค้างนะฮะเหม็นของสดก็คือคาว
ข่าว
รวมกันเป็นค้างคาว 10,000 ต่อ 6,000 ครับ คุณเอกครับ เขาดึงกลับไปแล้ว 10,000 ต่อ 6,000 สู้เท่าไหร่ครับ
ขอลองก่อนครับ 1,000 ครับ
1,000 ก่อนนะครับ 1,000 รวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ก่อนจะไปฟังรหัสต่อไปและพักเบรกกันนั้นมาฟังข่าวดีสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านกันสักนิดครับนั่นก็คือคุณผู้ชมมีสิทธิ์จะเป็นเจ้าของ New Mitsubishi Attrage คันนี้เพียงถ่ายรูปคู่กับกล่องเจริยาแล้วส่งมาที่ Inbox Facebook Fanpage Davinci เกมถอดรหัสตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเดือนกรกฎาคมและเราจะทำการจับฉลากเลือกผู้โชคดีเพื่อเป็นเจ้าของรถคันนี้ไปนั่นเองครับ
3 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ถามหาคาสิโนแอบ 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 ถามหาคาสิโนแอบ
ทีมซิลค่ะ
เบอร์ 2ทีมซิลกดแล้วครับ 3 พยางค์นะฮะ
ถามหาคาสิโน แอบ ถามหาคาสิโนแอบ
ไม่ได้ใช้สิทธิ์กันอีกแล้วครับแต่สุดท้ายก็ได้โอกาสไปถึงคุณแล้วครับคุณเลยครับ
คุณตุ๊กตาผู้นั่งเท้าคางมองอย่างน่ารักมาตลอด
และเป็นคนที่ตบแบบชิวๆมาทุกครั้งแต่โอกาสไปไม่ถึงสักที
ใช่ ขอท่าน่ารักน่ารักและตอบชัดๆ3พยางค์ได้ไหมคะ
ไหนบ่อนซ่อนหนอนบ่อนไส้ค่ะ
หนอนบ่อนไส้ ถูกต้องครับรับไป 1,000 ครับ
โอ้โห รับเลย
ถามหาคาสิโนก็ไหนบ่อนบ่อนอยู่ไหนนะฮะไหนบ่อนแอบก็คือซ่อนไหนบ่อนซ่อนหนอนบ่อนไส้ เสียไปอีก 2,000 ตอนนี้ทำให้คุณเอกเหลืออยู่ 5,000 คุณโจ้เหลืออยู่ 9 รวมกันทั้งหมดนะฮะบนบอร์ดมีอยู่ 14,000 ก็ยังเยอะอยู่
ค่ะ
สู้กันใหม่ครับคนละ 2,000 ตรงกลางครับ และถ้าเกิดคุณเอกดึง 4,000 นี้กลับไปได้จะเสมอกันที่ 7,000 และถ้าโจ้ได้ไปแน่นอนขึ้นนำครับ 11,000 ต่อ 3,000 ซึ่งจะทำให้คุณเอกเข้าสู่สถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ เอาฉันออกไป เอาฉันออกไปถึง2รูปด้วยกัน 2 1
โอ้
โอ้โหหมดเวลาแต่ว่าคุณเอกต้องการที่จะกดในวินาที
คุณเอกเหมือนจะกด
สุดท้ายหลังสุดท้ายอ่ะมันไม่ทัน
นั่นสิคะ
จะตอบว่าอะไรครับ
น่าจะไม่ใช่ครับผมมองว่าเป็น Davinci
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ดอว
ภาพแรกคือภาพของดาว
ค่ะ
หรือ star ในภาษาอังกฤษแต่ R บอกว่าเอาชั้นออกไป
คือ
เหลือแต่ S T
A
A และในภาพที่ 3 ก็วงไว้ที่เสื้อไซส์
M
M หรือ medium คนสุดท้ายผู้ชายบอกว่าผู้ชายฝรั่งด้วยเอาชั้นออกไป ฝรั่งเวลาเรียกตัวเองชั้นก็คือ me เอา me ออกไปจาก medium ก็จะกลายเป็น S T A D I U M
DIUM
Stadium
ยอม
Davinci ขอคืน 4,000 ครับ อะไรนะคุณเอก
ยอมครับ
ยอมนะครับยอมไหมฮะโจ้
ยอมครับ
เอาคืนไปเท่าไหร่นะคะ
ยอมนะ ฮะ
เอาคืนไปเท่าไหร่นะคะ
เอาคืนมาเบาๆฮะ 4,000 ครับ
เอาคืน 4,000 ระวังแจกเงินล้านนะ
ครับผมรออยู่ครับรออยู่ครับ แม่ 3,000 ต่อ 7,000 ลงมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง ทำให้คุณเอกเหลือ 1,000 ถ้าหลุดข้อนี้ไปรอบหน้าหมดหน้าตักแต่ถ้าดึงกลับมาได้เสมอกันที่ 5,000 ไปต่อมีลุ้นที่จะโค่นแชมป์ Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ เบอร์ 11 ได้อีกแล้วนะครับทีมสตีล10 วินาที คุณเอกครับ
คุณเอกมาไหม
แชมป์ว่าไงฮะ
ลงไหมลง
2 1โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าไม่ได้อะ
แต่มาเป็นคนนี้อีกแล้ว
ตอบครับ
ตัดหางปล่อยวัดค่ะ
ถูกต้องครับ ไม่น่าเชื่อทำไม อะไรมันบังตาคุณสองคนอยู่
ไม่แล้วเนี่ย
ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ
เพิ่งมานั่งนี่เมื่อกี้ได้ไปเท่าไหร่ 2,000
3,000 แล้วได้ไปอีก 2,000 แล้วแป๊บเดียว
เป็น 5,000 เพิ่งมานั่งนะ
5,000 2 ข้อ
โอ้โห
แต่อะไรบังคุณเอกและแชมป์ของเราอยู่ก็เห็นชัดๆว่าภาพแรกตัดหาง ภาพที่2ปล่อยนก ภาพที่3ก็คือเป็นการ
วัด
วัด นะขนาดเท้า
โอ้นี่สาวๆตอบกันใหญ่เลยอะ
ตัดหางปล่อยวัด ผมว่าเขาสองคนเจอ Davinci สับขาหลอกกันเรียบร้อย
ใช
คิด่ซับซ้อน คิดซับซ้อนไปตรงๆเลย ตัดหางปล่อยวัด เสีย 4,000 นี้ไปทำให้คุณเอกเหลือ 1,000 คุณโจ้เหลือ 5,000 เพราะฉะนั้นก็ต้องหมดหน้าตักที่ 1,000 นะครับหมดหน้าตักคุณเอกกับอีก 1,000 ของคุณโจ้รวมเป็น 2,000 ตรงกลาง ถ้าคุณเอกดึงกลับมาได้ กลับมา 2,000 ต่อ 4,000 ยังสามารถนะครับมีโอกาสโค่นแชมป์ได้ จะสามารถดึง 2,000 นี้กลับไปได้หรือไม่ อยู่ที่รหัส 3 พยางค์นี้ที่ดาวินชีขอ 3 พยางค์นะครับ ปราดเสียงมาครับ
กลับด้านพื้นโลก
3 พยางค์นะครับ ปราดเสียงมาครับ
กลับด้านพื้นโลก กลับด้านพื้นโลก กลับด้านพื้นโลก
3 พยางค์
กลับด้านพื้นโลก
คุณเอกครับ
พลิกแผ่นดินครับ
ถูกต้องครับ
มาแล้วฟอร์มเขากลับคืนมาแล้วคุณเอก
คุณเอกนะครับดึงกลับมาได้ 2,000 ในขณะที่คุณโจ้เหลือ
โอ้โห
4,000 กับ ประโยคที่บอกว่ากลับด้านพื้นโลก หรือพลิก แผ่นดินนั่นเองพลิกแผ่นดินจริงๆแต่จะดำรงไว้ได้นานแค่ไหน คุณเอกมี 2,000 โจ้ยังมี 4,000 คงไม่ต้องถามเนาะ หรือจะ 1,000 ก่อน
1,000ก่อนครับ
ต้องการ 1,000 ก่อน ไม่อยากเสี่ยงนี่คือการคำนวณ นะครับของแชมป์ของเราไม่ยอมให้ คุณเอกหมดหน้าตักโดยการขอเล่น 1,000 ก่อน ลองดูว่าแท็กติกนี้จะสำเร็จหรือเปล่า
มาค่ะ
มาครับคนละ 1,000 ตรงกลาง เป็น 2,000 เลยทำให้คุณเอกเนี่ยหายใจได้ข้อหนึ่ง ดาวินชีขอ 1 พยางค์ 1 พยางค์ รัดภาพมาครับ โจครับ
จออีนอจีนครับ
จีนถูกต้องครับ สะกดกันแบบตรงๆไม่โดนสับขาหลอกนะอันนี้ดาวินชีตั้งใจสับขาหลอกจริงๆภาพแรก สุนัขสัตว์ก็คือจอ แล้วก็อีอ่านตรงๆเลยแล้วก็นอก็นอได้จะไม่ต้องคิดอะไรมากจออีนอกลับมาเป็นภาษาพูดไม่ต้องสะกดจออีนอ จีน
จีน
5,000 ต่อ 1,000 ครับ ยากเหลือเกิน ยากที่จะโค่นเขาได้คุณเอก
ครับ
คุณคือหนึ่งในสามตองอูที่เป็นความหวังเมื่อกี้คุณยังดึงกลับมาได้แล้ว ทำให้ได้อีก ต่อให้จะต้องหมดหน้าตักเราก็สู้
ครับ
หมดหน้าตักคุณเอกครับ 1,000 รวมกับของโจ้อีก 1,000 เป็น 2,000 ตรงกลาง ดาวินชีขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ คืนเงินมาได้แล้ว ขอซื้อผ้าหนึ่ง โจครับ
ทางหลวงครับ
ทางหลวง ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่17ครับ ภาพแรกนะครับผมคืนเงินมาได้แล้วก็คือการทวงภาพที่2ขอซื้อผ้าหนึ่ง หลา ทวง หลาใส่งองูเข้าไปทวงหลาง ทางหลวง ปิดจ็อบไปอีก 6,000 ครับ และขอบคุณคุณเอกมากๆครับขอเสียงปรบมือดังให้คุณเอกด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ กลับมาตื่นเต้นอีกแล้ว
ตื่นเต้น กลับมาตื่นเต้นอีกแล้ว
ครับ
สิ่งที่กลัวที่สุดที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นคือ
กลัวเจอพี่ปอนครับ
กลัวเจอพี่ปอน
ครับ
อุ้ย
เบอร์11เบอร์11นั่นเอง
เขาเพิ่งมานั่งเองนะโจ้
รู้จักเขาอยู่แล้ว
ครับ
เก่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เก่งมาก
เก่งจนแชมป์กลัว ก็ต้องแรนดอมไป
แอบถามโจ้นิดนึงกลัวหนังม้วนเดิมมันจะกลับมาฉายซ้ำแม่โจ้ หนังที่เราเคยสร้างไว้กับปิ๊งเนี่ย
กลัวครับ กลัว
กลัวไหม
กลัวครับ
กลัวนะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวจ้ะทหารเสือลำดับที่2ของดิฉันพร้อมอยู่แล้วเป็นใครนั้นต้องแรนดอมค่ะ
ตอนนี้ว่าที่แชมป์เงินล้านของเรานั้นขยับเข้ามาใกล้มากๆแล้วนะครับและในสมัยที่18นี้คุณโจ้จะพิชิตคู่ต่อสู้ได้หรือไม่เอาไว้วันจันทร์หน้าเราจะกลับมาร่วมสนุกและถอดรหัสกันต่อวันนี้ดาวินชีลาไปก่อนสวัสดีครับ